Legion of the Damned โทษทีพี่มันฮอตเกิน เหล่า Legion of the Damned คือเหล่า Space Marine ถูกกล่าวขานว่าต้องสาปพวกเขาจะมาพร้อมกับเปลวเพลิงกำมะถัน พร้อมที่จะกำจัดเหล่าศัตรูของ Imperium ให้หายไปจากสมรภูมิ พวกเขาจะปรากฏตัวในเวลาที่สิ้นหวังที่สุด วงเล็บเปิดฝ่าย Imperium นะ วงเล็บปิด ในสงครามนั้น โดยที่จะไม่สนว่าศัตรูนั้นจะเป็น Chaos หรือ Xenos วงเล็บเปิดส่วนใหญ่จะเป็น Chaos นะ วงเล็บปิด มีหลายทฤษฎีของทาง Imperium บ้างก็ว่ากันว่าพวกเขาคือ Space Marine ที่ตายในสงครามดาวอิสวาน ที่โกรธแค้นเหล่าผู้ทรยศจนมันไปก่อตัวใน warp และกำเนิดพวกเขาขึ้นมาใหม่ในนามแห่ง Legion of the Damned บ้างก็ว่ากันว่าพวกเขาคือเหล่า Firehawk Chapter ที่หายสาบสูญไปบางส่วนในสงครามบาดับเซกเตอร์ พวกเขาจะมาไม่ใช่ในฐานะของเทวทูตแต่จะเป็นเหล่าผู้ไถ่บาปต้องสาปแห่งองค์จักรพรรดิแทน พวกเขาจะมาพร้อมกับปืน bolter ประหลาดที่ยิงกระสุนเป็นกระสุนเพลิงบรรลัยกัลป์สีฟ้าครามออกมา ร่างกายทุกส่วนของพวกเขาจะมีแต่เปลวเพลิงกำมะถันพวยพุ่งออกมา พวกเขาจะเข้าโจมตีด้วยความดุร้ายใส่ศัตรูของ Imperium ทั้งความเร็วที่แม้แต่แอสตาติสยังมองไม่ทัน ความแข็งแกร่งที่โดนปืนใหญ่พลาสมายิงใส่ยังไม่สามารถหยุดได้ และเหล่าผู้คนที่เห็น Legion of the Damned ว่ากันว่า ในกองทัพนั้นมีทั้ง Dreadnought และยักษ์ไร้ศีรษะอีกด้วย และนั่นคือสิ่งที่ใช้ข่มขวัญศัตรูแห่ง Imperium พวกเขาก็คือ